หยอกค่ะนะคะ คุณวินัยสวัสดีค่ะจาก เอฟ ซี พี่กันนะคะ อือฮึ มืดแล้วค่ะทุกคน บ่ายสามโมงครึ่งสวีเดนมืดแล้วนะคะ อืม พัชชาให้ดูข้างนอก เห็นไหม เริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วนี่แหละสภาพอากาศของฤดูนี้เนาะ บ่ายสามก็ ความอึมครึมก็เข้ามาแล้วนะ ความ ไอ้นี่ก็เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เก่งไม่แข็งแกร่งไม่มีอะไรทำจริงๆน่ะ โรคซึมเศร้ามาได้เลยนะคะ โรคซึมเศร้ามาจริงๆนะ ความเครียดความอะไรมันมันเข้ามาเลย เพราะว่า เอ่อ เป็นเดือนๆแล้วอะ อย่างที่บอกพัชชาก็ไม่ได้เจอแสงแดดเลย ไม่ได้เจอแสงสีทองอะ มีนานๆทีมาแวบๆ นู่นมองออกไปไกลๆนู่นน่ะ เห็นแสงแสงทอง เห็นแสงแดดสีทองแล้วทำไมมันไม่มาถึงเราเนาะ มันไม่มาถึงบ้านเราเนาะ ป้าแมวขอตัวนะคะ ขอบคุณนะคะป้าแมว กราบงามๆเลิฟๆนะคะ เดี๋ยวพัชชาตามไปหานะคะ ตามไปหา เอ่อ มีเสียงกรนพี่เล่ <laughs> อ่าฮะ พี่เล่เจอมาใช่ไหม พี่เล่เจอใช่ไหมคะ ป้าตู่จบไลฟ์สามชั่วโมงแล้วนะคะ จากพี่กันนะ อือฮึ ไม่แน่ใจว่าป้าตู่อยู่ในนี้หรือเปล่าเนาะ น่าจะไปขึ้นไลฟ์หรือเปล่า <laughs> พี่กันก็ ก็มีสายดัน เขา เขาก็เป็นสายดัน <laughs> เขามีเครื่องที่เป็นสายดันอยู่นะคะ ทุกคนจ๋านะ อ่า ทานหมดแหละ พี่วินัยบอกนะคะ สัตว์บก ทานหมดแหละ สัตว์บก ไม่ทานก็คือฤาษี <laughs> ฤาษีป่า ฤาษีป่านะ เรือดำน้ำอะไรแบบนี้ก็ไม่ทานเนาะ <laughs> ฤาษีป่าสัตว์อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ทานเนาะ พี่วินัยก็ขำๆนะคะทุกคนนะ ขอบคุณแทนน้องแจงด้วยนะคะ น้องกัน พัชชาก็ไป เนี่ยเมื่อกี้นี่ก็ไปเปิด ไลฟ์ไลฟ์น้องแจงไว้ ไปเปิดไลฟ์สดน้องแจงไว้ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนี่แหละ ไม่กล้าลากยาวนะ เออ ไปทีละครึ่งทางให้น้องเขานะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ไปต่ออย่างเงี้ย คือ มัน มันทำ มันทำยาวไม่ได้ เรากลัวช่องน้องโดน เพราะว่าถ้าเราดูผิดปกติน่ะ เดี๋ยวช่องน้องก็จะโดนหักชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทำไมถึงไม่ดูจบสองชั่วโมง ไม่ใช่นะคะ คือเราทำเพื่อโปรเทคน้องด้วย นะคะ เราจะไม่ยากรากยาวนะ เนาะ อย่างสมมติว่าน้องแจงเขา เขาส่วนมากเขาจะไลฟ์สดสอง สองชั่วโมงนะพี่เล่เนาะ ไลฟ์สดสอง สองชั่วโมงอย่างนี้ก็พัชชาก็จะ วิ่งให้เขาครึ่งหนึ่งก่อน ก็คือวิ่งให้เขาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หยุดพัก เพราะเดี๋ยวถ้าเป็นการผิดปกติเนี่ย มันจะทำให้น้องเขาโดนเอง ไม่ใช่เรานะโดนนะ เพราะว่าเรา เราเอาช่อง เอฟ ซี ไปดูน้องอยู่แล้วนะ เรา เราไม่อยากให้ช่องน้อง มาโดนหักคะแนนไงนะคะ การที่เราไปดูเพื่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า เอ่อ การที่เราไปดูคลิปเพื่อนเนี่ย เราต้องดูให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราดูผิดเนี่ย มันทำให้เพื่อนเราโดนหักคะแนน โดนตัดเหรียญ โดนอะไรแบบนี้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแบบเป็นธรรมชาติ แบบมนุษย์ดูนะคะ ไม่ใช่ robot ดูนะคะ เพราะว่า robot เนี่ยเขาก็ทำงานตามไอ้นี่เลยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นมนุษย์ดูธรรมดาเนี่ย ก็จะต้องมีเว้นระยะบ้าง ต้องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างสมมุติว่าบางทีเราไปดูคลิปของบางคนเนี่ยอาจจะมีสามโฆษณาเข้า เราก็ต้องมีปัดผ่านบ้างนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะ อันนี้บอกตามตรงพัชชาเป็นนะ สมมุติว่าบางคนทำคลิป สิบ สิบ นาทีอย่างนี้นะคะ อาจจะมีโฆษณาเข้าสามตัวนะ มีค่ะ มีปัดผ่านนะคะ อันนี้บอกตามตรงเลย บอก บอกด้วยใจจริงนะคะ มีปัดผ่านนะ แต่ว่าก็จะ จะไม่ปัดทันทีนะ ก็คือจะดูก่อน บางทีโฆษณามันยาวน่ะ ไอ้เราก็อยากรู้ว่า เออ เอ่อ continue มันจะเป็นยังไงในเนื้อหาเนื้อเรื่องเขานะ เราก็ปัด ปัดดูนะ <laughs> มันเป็นนิสัยของคนนะคะ ไม่ใช่ robot นะคะ เราคือดูให้มันถูกต้องเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามน่ะ ต้อง ต้องโดนตัดโดนอะไรนะคะ บางคนก็โดนตัดเหรียญนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัวว่า เออ เกิดจากสาเหตุอะไร แต่ว่าพัชชาก็ว่าเป็น เป็นที่แบบนี้นะคะ เพื่อนน่ะอยากช่วยเราจริงๆนะ แต่ว่าบางทีช่วยในทางที่ผิด ดูในทางที่ผิด ดูไม่ถูกต้องนะคะ มันก็ทำให้ ให้ฝ่ายตรงข้ามน่ะ เขาโดนหักคะแนน โดนอะไรไปแบบนี้เนาะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ฟังๆมานะ ฟังๆมาแล้วก็เอามา เอามาพูดให้พี่เพื่อนๆฟังนะคะ นะ